ถ้าคุณกำลังรู้สึกเบื่ออยู่ มันแสดงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นน่ะมันไม่ได้เติมเต็มคุณจริงๆเลย มันแปลว่าอะไร คือลองนึกภาพตามนี้นะครับ หากเรารู้สึกหิวใช่ไหม เราก็จะต้องหาอะไรเพื่อที่จะระงับความหิว ก็คือการที่เราไปกินอาหารหรือว่ากินอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนครับบางทีหากเราหิวอะอาจจะหาอะไรมากินแบบแก้ขัดไปก่อน ขนมก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง แต่ว่าถึงแม้มันจะอร่อยครับไม่มีใครที่จะเถียงว่าขนมมันไม่อร่อยใช่ไหมเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกกินไปเรื่อยๆแต่ปัญหาก็คือมันไม่อยู่ท้องมันไม่อิ่มนั่นเองเทียบกับการที่เราไปกินข้าวหรือว่าไปกินผลไม้หรือว่าอะไรที่มันมีไฟเบอร์สูงมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้วก็อยู่ท้องนานก็คือกินแล้วเราจะไม่ค่อยรู้สึกที่จะกลับไปหิวอีกในช่วงเวลาที่ใกล้กันขนาดนั้นก็คือมันอยู่ท้องนานแหละถ้าเรากินไปแล้วปุ๊บกว่าที่เราจะรู้สึกหิวอีกทีมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราไปกินอาหารมื้ออื่นนั่นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเบื่อเหงาร่างกายคุณอาจจะกำลังเรียกร้องหาโดปามีนอยู่นั่นเองโดปามีนมันคือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกอยากที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราอยากที่จะเล่นเกมเราอยากที่จะเล่นมือถือโดปามีนก็คือตัวที่จุดชนวนทำให้เราอยากที่จะทำมันโดปามีนที่ดีนั้นมันไม่ควรจะเป็นโดปามีนที่มาเร็วอย่างเช่นเปรียบเทียบกับขนมเมื่อกี้ใช่ไหมขนมแม้ว่ามันจะอร่อยแต่ว่าเรากินไปแล้วมันก็ไม่อิ่มเราก็รู้สึกที่อยากกินอีกพอกินไปแล้วปุ๊บเหมือนเราจะอิ่มแต่เราก็กลับมาหิวอีกในเวลาที่ห่างกันไม่นานเลยโดปามีนก็เช่นกันครับการที่เราไปไถฟีดดูคลิปสั้นอะไรพวกเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็หายเบื่อแต่ว่ามันไม่อยู่นานครับพอเรารู้สึกเบื่ออีกทีหรือว่าเราไม่ได้เล่นโทรศัพท์เราก็จะไม่ค่อยจะจดจ่ออยู่กับณจุดตรงนั้นสักเท่าไรฉะนั้นผมก็มีตัวเลือกหนึ่งที่คุณอาจจะลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูไม่ว่าคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็ตามทีลองนึกดูซิว่ามีบางอย่างที่คุณอยากจะทำอยู่หรือเปล่าคุณอาจจะลอง list ลงในกระดาษลงในมือถือหรืออะไรก็ตามครับคุณลอง list มาสัก 4-5 อย่าง10อย่างอะไรก็ว่ากันไปครับลอง list มาแล้วก็ดูว่าอะไรที่เราอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำสักทีอาจจะด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งแหล่แต่ผมอยากจะบอกว่านี่แหละคือช่วงเวลาที่เหมาะที่คุณจะเริ่มลงมือทำมันไอ้ของพวกเนี้ยมันจะตอบแทนเราในระยะยาวครับมันก็คือโดปามีนที่คุณอาจจะแสวงหาอยู่นั่นเองอย่างที่ตอนนี้ครับผมอยากจะลองเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งโดยตัวผมเองนั้นก็เป็นจะเรียกว่าเป็นคนที่พยายามหันมาอ่านหนังสือมากขึ้นพอผมอ่านหนังสือมากขึ้นผู้คนที่อ่านหนังสือมากขึ้นก็คงจะจินตนาการว่าเอออยากจะลองเขียนงานของตัวเองขึ้นมาสักเล่มหนึ่งเหมือนกันครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันพออ่านของเขาเยอะๆแล้วก็คือเบียวอยากจะเขียนเองบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนั้นมันเทียบกับการที่เราไปเล่นมือถือปุ๊บโอเค การที่เราไถฟีดหรือว่าเล่นมือถือกับการที่เราลองทำอะไรที่เราอยากทำอะมันมีความต่างกันอยู่แล้วครับมันอาจจะไม่สนุกครับอย่างเช่นพอผมไปเริ่มเขียนแรกๆผมก็อาจจะหัวแบบคิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดีแต่พอผมลองเขียนอะไรไปเรื่อยๆเออมันก็เพลินดีถ้าเทียบกับการที่ไปเล่นมือถือโอเคเล่นมือถือมันสนุกกว่าอยู่แล้วเราได้ดูอันนั้นอันนี้ประโยชน์มันก็มีแหละแต่ส่วนมากอะเราจะโดนดึงความสนใจไปกับสิ่งที่มีประโยชน์น้อยอย่างเช่นพวกคลิปตลกอะไรพวกเนี้ยโอเคแน่นอนมันดูแล้วมันฮาแต่ว่าอย่างที่บอกอะมันไม่อิ่มนั่นเองประเด็นก็คือเนี่ยคือช่วงเวลาที่คุณลองทำสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานแล้วดูครับอาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับลอง list มาก่อนคุณอาจจะอยากเล่นดนตรีใช่ไหมอยากจะเล่นกีตาร์อยากจะแต่งเพลงเองหรือว่าอยากจะหัดเต้น B-boy อะไรก็ได้ครับคุณลอง list มาก่อนแล้วก็ อันเดี๋ยวนั้นน่ะคุณก็ลองดูก่อนว่าสิ่งไหนอะที่คุณทำได้ก่อน มันคืองานอดิเรกที่มันจะทำให้โดปามีนคุณหลั่งได้ดีครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่ว่าเราทำปุ๊บเราจะรู้สึกดีเลยแต่ว่ามันจะค่อยๆทำให้เรารู้สึกดีในช่วงเวลาหลังจากที่เราไม่เคยทำได้แล้วพอเราทำได้ปุ๊บอะคือมันจะแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยครับอย่างเช่นช่วงที่ผมออกกำลังกายอะช่วงแรกผมไม่มีความสุขกับการที่ออกกำลังกายเลยครับผมไม่ชอบแต่พอผมเริ่มเห็นผลลัพธ์ปุ๊บเออไอ้เชี่ยว่าเออกูก็ทำได้นี่หว่าเออเราเริ่มเสพติดแล้วเราจะโหยหาที่อยากจะทำมันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนครับมันทำให้เราพัฒนาด้วยนะครับการออกกำลังกายนอกจากมันจะทำให้เราพัฒนาทางด้านรูปร่างแล้วมันทำให้สุขภาพเราดีมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ดีครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนกับการที่เรากินอาหารจริงๆกับการที่เรากินแบบพวกขนมพวก processed food อะไรพวกเนี้ยแน่นอนครับว่ารสชาติมันต่างกันครับอาหารที่ดีอาจจะไม่อร่อยเทียบเท่ากับอาหารที่มันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้เราเสพติดครับแต่ประโยชน์อะมันต่างกันฟ้ากับเหวมากเลยครับแม้ว่าอาหารที่มันจะมีสารอาหารที่ดีมันจะอร่อยสู้พวกอาหารที่มันแปรรูปไม่ได้แต่มันก็ให้สารอาหารที่ครอบคลุมแล้วก็มันทำให้เราสุขภาพดีด้วยนั่นเองก็หลักๆก็คือสารอาหารดีแล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนครับถ้าคุณกินอาหารที่แบบ Whole food จริงๆอะคุณจะรู้สึกอิ่มครับแล้วก็จะไม่รู้สึกแบบอยากกินมื้อเล็กมื้อน้อยตรงนั้นตรงนี้นะก็โดยรวมแล้วมันมีประโยชน์มากครับมันทำให้คุณไม่จุกจิกกินจุกจิกมากขึ้นทำให้คุณอ้วนพอคุณไม่อยากกินจุกจิกคุณก็มีความที่จะมีความอ้วนน้อยลงนั่นเองก็คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้ครับแต่ว่านี่อาจจะเป็นคำตอบที่คุณต้องการอยู่ก็ได้ครับไอ้การที่คุณไถฟีดอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้คุณรู้สึกหายเบื่อจริงๆก็ได้สิ่งที่คุณจะทำให้คุณหายเบื่อจริงๆก็คือการที่คุณเติมเต็มความรู้สึกอยากที่คุณอยากจะทำมานานแล้วครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับลอง list มาคุณอาจจะมีความคิดเห็นต่างจากผมแล้วคุณอาจจะอยากไปทำอย่างอื่นแต่ถ้าอยากจะให้ผมแนะนำนะก็คือคุณลองเขียนอะไรก็ได้ครับมันก็คือการสรุปในวันน่ะคือไม่จำเป็นจะต้องคุณจะต้องเขียนแบบวันนี้ฉันทำอะไรอันนั้นอันนี้ไปคุณอยากเขียนอะไรก็ได้ครับคุณอาจจะเขียนแบบบ่นว่าโอ๊ยเชี่ยวันนี้แบบเจอคนขับรถแย่มากเลยแม่งปาดหน้าแล้วก็แบบเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยคุณเขียนอะไรก็ได้ครับคุณเขียนลงมาครับอย่างน้อยคุณได้แบบพัฒนาทักษะของคุณนั่นก็คือการคุณเรียบเรียงคำพูดแหละครับก็แรกๆมันอาจจะออกมาไม่ดีแหละแต่การที่คุณทำไปบ่อยๆขึ้นทุกวันๆๆน่ะผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันพัฒนาอยู่แล้วครับเราจะต้องพัฒนาตามช่วงเวลาอะไรกันไป บางคนอาจจะไม่ชอบงานเขียน ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ครับเนี่ยตั้งคลิปพูดหน้ากล้องก็ได้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปโพสต์ออนไลน์ก็ได้ คือคุณก็ได้ฝึกพูดต่อหน้ากล้อง คุณก็ได้ฝึกพูด แน่นอนครับช่วงแรกมันออกมาไม่ดีอยู่แล้วครับ คลิปแรกที่ผมพูดมันก็ห่วยครับ มันก็พูดอะไรไม่รู้ไปเรื่อยครับ แต่พอเวลาผ่านเนี่ยเราก็พัฒนาขึ้น มันคือโดปามีนที่เราต้องการจริงๆนะครับ ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มทำอะไรครับ ถ้าแนะนำนะก็คือเริ่มไปเขียนครับ เขียนอะไรก็ได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องเขียนมีหัวข้อก็ได้ คุณเขียนบ่นอะไรก็ได้ครับ หยาบคายไม่หยาบคาย อย่าจำกัดตัวเองครับ คุณทำลงไปครับวันละ1หน้าก็ได้ คุณอาจจะไม่ต้องเขียนมือก็ได้ พิมพ์ในมือถืออะไรก็ได้ เอาที่คุณทำได้ครับ แต่คุณต้องลงมือทำก่อนครับ พอคุณลงมือทำปุ๊บ ถ้าหากผ่านไปอาทิตย์หนึ่งคุณยังทำอยู่นะครับ คือคุณก็จะแลดูว่าเออเนี่ย คุณไม่ได้ขี้เกียจนะเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าคุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณสามารถทำมันได้เกิน1อาทิตย์เนี่ยมันเป็นตัวพิสูจน์แล้วล่ะแล้วคุณก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้น แน่นอนมันอาจจะไม่ได้แบบ1ไป2ไป3ไป4ได้เร็วขนาดนั้นคุณอาจจะใช้1อาจจะ1เนี่ยอยู่ level 1ประมาณเดือน2เดือน3เดือนอะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าถ้าหากคุณทำทุกวันน่ะผมเชื่อว่าคุณจะต้องพัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเร็วหรือช้าครับคุณอาจจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าคุณเริ่มออกกำลังกายใช่ไหมน้ำหนักคุณอาจจะไม่ลงก็ได้อะมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดแต่ว่าการที่คุณจะทำมันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดได้ว่าคุณก็มีวินัยครับคุณก็ทำได้คุณไม่ได้ขี้เกียจครับคุณแค่อาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้วคุณก็ค่อยๆมาดูว่ามันยังผิดพลาดตรงไหนอย่างเช่นผมเนี่ยพยายามจะลดน้ำหนักแล้วแต่น้ำหนักก็ยังไม่ลงเพราะว่าผมกินแซ่บเกินไปนะครับถึงแม้ผมจะทำ IF แต่ผมก็ยังน้ำหนักไม่ลงครับแต่ผมก็น้ำหนักไม่ขึ้นด้วยครับน้ำหนักมันก็ maintain อยู่ประมาณเท่านี้นะครับสิ่งที่ผมจะต้องปรับแก้ไขก็คืออาจจะไปเพิ่มกิจวัตรประจำวันอาจจะไปเพิ่ม cardio หรือว่าอาจจะไปลดอาหารการกินลงผมก็รู้แต่ผมก็ไม่ทำก็เพราะว่าผมก็สนุกกับการกินนั่นเองหรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมอาจจะต้องการก็ได้ก็คือมึงอยู่แค่นี้แล้วไม่ต้องไปมากกว่านี้อะไรแบบนั้นคนอื่นอาจจะลดได้เร็วกว่าผม ก็ดีกันไปครับเราเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นเราก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้นมาได้ครับเพราะว่าเราจะเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่เขาอยู่สูงกว่าเราเสมอครับอย่างเช่นผมก็อาจจะเอาหุ่นตัวเองไปเทียบกับพวก ฟิตเนส Influencer อะไรพวกเนี้ยเขาก็หุ่นดีกว่าผมอยู่แล้วครับเพราะว่าอย่างแรกมันก็มีหลายปัจจัยอาจจะกรรมพันธุ์อะไรอันนั้นเขาอาจจะไม่ธรรมชาติมันก็มีหลากหลายเหตุผลผมก็อาจจะอ้างให้ตัวเองดูดีขึ้นใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละครับมันก็คือเราจะไม่รู้สึกดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่เก่งกว่าเราอยู่แล้วมันก็คือทางเดินของใครของมันครับแม้ว่าผลลัพธ์เราจะได้หรือไม่ได้ครับแต่ว่ากระบวนการที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่ก็ได้ครับมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณหายเบื่อจริงๆครับมันอาจจะยากแต่ว่านั่นแหละครับคือทางที่คุณอาจจะจำเป็นต้องการก็ได้ถ้าสรุปวิธีปฏิบัติตอนนี้เลยก็คือให้คุณลอง list สิ่งที่คุณอยากจะทำมา4-5อย่าง10อย่างอะไรก็ว่าไปครับคุณเลือกสิ่งที่คุณทำได้ก่อนตอนนี้เลยครับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ตอนนี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มยังไงจริงๆก็เริ่มนี่ก็ได้ครับตั้งคลิปพูดหน้ากล้องเนี่ยแหละครับคุณไม่ต้องโพสต์ไหนก็ได้ครับคุณเก็บไว้ให้ตัวเองดูครับทุกวันๆแล้วคุณก็ค่อยแบบพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรพวกนี้หรือว่าลองเขียนอะไรก็ได้ครับเขียนบ่นก็ได้ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างว่าไอ้คนนั้นคนนี้มันทำตัวแย่กับเราอะไรพวกเนี้ยคุณก็ลองเขียนไปเลยครับสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ก็คือลงมือปฏิบัตินั่นเองไม่รู้จะทำอะไรเขียนหรือว่าไม่ชอบเขียนก็พูดหน้ากล้องไม่ชอบพูดหน้ากล้องก็ บ่นอัดเสียงตัวเองทำอะไรก็ได้ครับ แล้วก็เก็บไว้ดูเองครับ อย่าเอาไปโพสต์นะ ถ้าบางทีเราอาจจะเผลอพูดชื่อคนนั้นคนนี้ไป สิ่งที่ต้องทำก็คือลงมือทำนะครับ และไอ้พวกนี้แหละมันก็คือสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ แม้ว่ามันอาจจะไม่ง่ายที่คุณจะทำมันได้เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง แต่ว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่คุณต้องการก็ได้ เพราะว่าผมก็เคยเป็นคนหนึ่งครับที่สุดท้ายวันวันหนึ่งผมก็จบอยู่แค่ไม่กี่อย่างก็เล่นเกม หรือว่าอะไรเรื่อยเปื่อยเล่นโทรศัพท์ไปอะสุดท้ายมันก็เราก็ไม่รู้สึกอิ่มอยู่ดี เพราะว่ามันไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกข้างในลึกๆของเราครับ ผมก็เลยลองทำ challenge เหมือนกันครับ ก็ลองเขียนอะไรสักอย่างวันละ1หน้าอะไรพวกนี้ นี่ก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่ คุณอาจจะทำตามผมหรือไม่ก็ได้นั่นเอง แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือลงมือทำครับ อะไรก็ได้ ลองทำดู สิ่งที่คุณอยากทำนั่นแหละไม่รู้จะเริ่มยังไงก็เริ่มแบบนี้เลยครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ WorkOur พัฒนาตัวเองไปด้วยกัน แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นค่า แต่เราก็ยังทำมันต่อไป Bye.